คุณผู้ชมครับหลังจากที่เราได้ต้นไม้มาเสร็จแล้วเราก็มาทำการห่อตุ้มท่านผู้ชมครับห่อตุ้มต้นไม้ท่านผู้ชมครับ โดยการนำเอาวัตถุดิบที่เรามีอยู่ก็คือสแลนเก่าๆก็ได้ท่านผู้ชมครับ มาเพื่อที่จะทำการวัดรอบกันนะครับว่าวัดรอบต้นไม้ก่อนนะครับว่าเราจะตัดสแลนยาวขนาดไหนอะไรประมาณนี้เผื่อนิดนึงอะไรประมาณนี้เผื่อนิดนึงเผื่อที่เราจะได้ร้อยเชือกเสร็จแล้วก็ดึงเข้าไปอะไรประมาณนี้ร้อยเชือกเสร็จแล้วก็ จะได้ทำเป็นตุ้มลักษณะแบบนี้ออกมาแล้วเป็นลักษณะแบบนี้ท่านผู้ชมครับเชือกฟางที่เราถักไปถักมาก็คือทำให้ต้นไม้คือไม่โยกนั่นเองท่านผู้ชมครับต้นไม้จะได้ไม่โยกเนาะคือล็อกไปเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยซ้ายขวาหน้าหลังต้นไม้ไม่ล้มไม่เอ็นอะไรประมาณนี้เราไม่จำเป็นต้องใช้ไม้ดามคือไม้ปักไว้เป็นดามต้นไม้อะไรประมาณนี้นะอันนี้คือเป็นบริเวณโคนต้นนะท่านผู้ชมแต่พอเราขุดขึ้นมาแล้วจากพื้นดินแล้วท่านผู้ชมครับปรากฏว่าโหไม้ตัวนี้ ต้นสูงมากเลย <laughs> นู่นนะครับท่านผู้ชม สูงเรียบเลยประมาณสักน่าจะ2 เมตรน่าจะได้อยู่เนาะ น่าจะได้ประมาณสัก2 เมตรฮะได้ไหมฮะท่านผู้ชม เป็นไม้ที่เป็นไม้ต้นตะขบป่าซึ่งเรา ซึ่งเราก็คือน่าจะปลูกเป็นแนวอนุรักษ์ไว้นะครับเพราะว่าหากินยากเนาะนับว่าจะหากินยากมากเลยท่านผู้ชม สวัสดีเพื่อนๆคุณผู้ชม FC ทุกท่านนะครับเพื่อนๆคุณผู้ชมครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆคุณผู้ชม มารู้จัก เรียนรู้และก็รู้จักกับ ไม้ชนิดหนึ่งท่านผู้ชมครับก็คือ ต้นตะขบนั่นเองท่านผู้ชมครับ อันนี้เป็นต้นตะขบนะครับท่านผู้ชมต้นตะขบนี่คือต้นนี้คือเป็นตะขบที่เรานำมาปลูกเพื่อที่ทำร่มเงานะฮะท่านผู้ชม ทำร่มเงาก็คือตอนนี้เราก็ได้ร่มเงาแล้วเนาะก็ได้ร่มเงาตรงตำแหน่งที่เราต้องการแล้ว ที่เราปลูกไว้คือตอนนี้คืออายุ1 ปีท่านผู้ชมครับอันนี้เป็นตะขบบ้านนะฮะท่านผู้ชมที่เราเคยกินเมื่อตอนเด็กๆใช่ไหมฮะชอบกินมากเลยแล้วก็ นกก็ชอบกินแมลงก็ชอบมาอะไรประมาณนี้คือเห็นไหมฮะท่านผู้ชม ลูกสุกๆเลยและลูกตะขบนะฮะลูกสุกไม่เจอเลยท่านผู้ชมเพราะว่านกกินหมดแล้วเนาะก็เลยไม่เห็นลูกสุกเวลาสุก ลูกของตะขบก็คือจะเป็นลักษณะแบบว่าสีอะไรนะสีแดง สีแดงบ้างสีม่วงบ้างอะไรประมาณนี้เป็นไม้ผลที่อยู่ในตระกูลเบอร์รี่ใช่ไหมครับท่านผู้ชมแต่ท่านผู้ชมครับ วันนี้คือเราจะ เราที่เราคุยกันตอนนี้วันนี้จะพาท่านผู้ชม ไปชมนี่คือไม่ได้ไปชมต้นตะขบนี้นะฮะท่านผู้ชมก็คือเราจะไปชมตะขบป่าท่านผู้ชมครับตะขบป่าตะขบนี้คือแบบเป็นตะขบบ้านใช่ไหมครับตะขบบ้านที่เรากินลูกเนาะ ตะขบป่าแล้วก็กินลูกเช่นเดียวกันแต่ว่าตะขบนี่คือ ผิวเขาจะคือเนียนเรียบเลยไม่มีหนามนะแต่ตะขบป่านี่คือเขามีหนามท่านผู้ชมครับเขาเป็นไม้ที่กำลังจะสูญพันธุ์ไปแล้วเพราะนั้นเราจะต้องไปอนุรักษ์สายพันธุ์ของตะขบป่าไว้พอดีว่าหน้าสวนของเรามี ที่หน้าสวนของเรามีต้นตะขบป่าด้วย เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับว่าตะขบป่าเป็นต้นลักษณะแบบไหนอย่างไรท่านผู้ชมครับวันนี้เราจะไปขุดล้อมมานะฮะท่านผู้ชมครับ คุณผู้ชมหลายท่านก็น่าจะรู้จักใช่ไหมครับว่าต้นตะขบป่าคือเป็นลักษณะต้นลักษณะยังไงใช่ไหมครับท่านผู้ชมแต่นี่เป็นต้นเล็กๆของต้นตะขบป่าซึ่งเกิดอยู่ตามบริเวณลำห้วยท่านผู้ชมครับเสียดายมากเลยถ้าหากว่าเราไม่ขุดเข้าไปปลูกในสวนของเราซึ่งบริเวณหน้าลำห้วยเราก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่าลำห้วยลำคลองคือถ้าเขามีการขุดลอก ลำห้วยลำคลองแล้วก็เขาต้องใช้รถแบ็คโฮอะไรเงี้ยมาขุดลอกคลองเสร็จแล้วก็ไม้ไปข้างๆตามลำคลองนี่คือเขาก็คือจะล้มทิ้งไปก็เป็นที่น่าเสียดายนะฮะท่านผู้ชมวันนี้ก็ได้พาเพื่อนๆคุณผู้ชมมาชม ต้นตะขบป่าท่านผู้ชมครับต้นขนาดพอเหมาะที่จะกำลังขุดล้อมขุดย้ายเลยท่านผู้ชมครับขุดล้อมขุดย้ายเราสามารถที่ขุดล้อมขุดย้าย เข้าไปอยู่ในสวนเราได้ท่านผู้ชมครับตะขบป่าก็คือนะตะขบป่าลูกคือแบบ เป็นลูกลักษณะคล้ายๆกับต้นคล้ายๆกับลูกตะขบฮะท่านผู้ชมครับตะขบคล้ายๆกับตะขบบ้านเนาะแต่ว่าคือลักษณะหนามเขาเยอะมากเลยท่านผู้ชมหนามยาวหนามแหลมมากเลยฮะท่านผู้ชม ลำต้นเขาทั้งต้นคือมีแต่หนามทั้งนั้นนะฮะท่านผู้ชมครับแต่ว่าลูกเขานี่โหย กินเนี่ยอร่อยมากๆเลยท่านผู้ชมครับสีพอเขาสุกแล้วคือสีเขาคล้ายๆกับต้นคล้ายๆกับลูกตะขบบ้านเราใช่ไหมครับท่านผู้ชมมีสีอะไรนะมีสีแดงสีออกไปทางม่วงด้วยอะไรประมาณนี้ม่วงแล้วก็ดำอะไรประมาณนี้เขาเรียกว่าหนึ่งในตระกูลเบอร์รี่เลยท่านผู้ชมครับคือมีคุณค่าทางโภชนาการ อย่างมากๆเลยท่านผู้ชมครับเป็นไม้ที่เราต้องการที่จะ ควรค่าแก่การอนุรักษ์นะท่านผู้ชมครับเพราะว่า นับวันจะหายากมากแล้วคือเนื่องจากว่าคือตะขบป่าเนี่ยคือไม่ค่อยมีคนที่จะมาปลูกเนาะท่านผู้ชมครับแล้วก็ถ้าหากว่าเจอต้นแบบนี้เราโหเราจะปล่อยให้เขาแบบโดนทำลายไม่ได้คือต้องอย่างน้อยเราต้องขุดเข้าไปไว้ในสวนแล้วเนาะคือจะได้ใช้ประโยชน์คือเขาน่าจะประมาณ3 ปี 5 ปีแล้วก็คือจะไม่ได้อยากเห็นต้นเขาเจริญเติบโตขึ้นแล้วก็ได้กินลูกกินผลเขาอะไรประมาณนี้ ก็น่าจะเป็นการที่ดีเนาะท่านผู้ชมครับเพราะว่าอยู่ที่นี่คือเสี่ยงมากเลยเสี่ยงเพราะว่าอย่างที่บอกครับเพราะว่าเป็นที่สาธารณประโยชน์ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นความสำคัญของเขาคือแบบ จะลดน้อยถอยลงไปเราก็ถ้าเราขุดล้อมได้เนี่ยถ้าเราขุดล้อมบริเวณตรงนี้ได้แล้วก็ยกเขาไปเข้าไปในปลูกในสวนเราได้เนี่ยโหเป็นเรื่องที่แบบดีมากๆเลยเดี๋ยววันนี้ก็เราก็จะเคลียร์พื้นที่ท่านผู้ชมครับเคลียร์พื้นที่ตรงนี้เพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าคือการขุดล้อมไม้คือที่เป็นไม้ธรรมชาติที่อยู่ตามลำห้วยลำคลองหรือทุกที่คือวิธีขุดล้อมทำยังไงบ้างเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมมาชมเป็นขั้นตอนนะท่านผู้ชมครับเป็นช็อตๆไปนะท่านผู้ชมครับ ก็ตอนนี้ก็คือ ลงมือได้เลยครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับหลังจากที่เรา เคลียร์พื้นที่บริเวณตรงที่เราจะต้องการขุดแล้วเราก็คือต้องมาทำการตัดแต่งกิ่งทิ้งนะท่านผู้ชมครับตัดแต่งกิ่งทิ้งเพื่อที่จะให้เขา ลดการคายน้ำท่านผู้ชมครับเราไม่สามารถที่จะทำให้ไม้ที่แบบมี มีใบเยอะๆกิ่งก้านเยอะๆอย่างเงี้ยคือติดไปด้วยได้นะฮะท่านผู้ชมเนื่องจากว่าคือเขาจะเป็นการคายน้ำนะฮะท่านผู้ชมเนื่องจากว่าช่วงที่เราขุดคือเป็นช่วงกลางวันเนาะ เราไม่สามารถที่จะปล่อยให้เขาคายคือพอเราขุดปุ๊บเนี่ยคือไม้จะคายน้ำออกไปแล้วก็ทำให้ต้นเขาเหี่ยวแห้งในท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเราต้องลดการคายน้ำด้วยการวิธีการตัดแต่งกิ่งที่เราจะต้องตัดแต่งกิ่งทิ้งก็คือกิ่งที่อยู่ด้านล่างที่เราไม่ต้องการอย่างกิ่งที่อยู่ด้านล่างแบบนี้ท่านผู้ชมครับ อยู่ด้านล่างแบบนี้คือเราไม่ต้องการเนาะเนื่องจากว่าคือ เราต้องการที่ให้ไม้โตเนาะอันนี้คือเราไม่ต้องการที่จะให้เขาอยู่ด้านล่างอะไรเงี้ยเราก็คือตัดแต่งกิ่งทิ้งเลยท่านผู้ชม ตัดกองไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยเก็บทีเดียวเพราะว่าเขาเป็นหนามนะท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราค่อยมาย่อยอีกทีหนึ่งเนาะ มาย่อยอีกทีหนึ่งว่าคือแบบย่อยเขาเป็น เล็กๆอะไรประมาณนี้ฮะเราจะได้เก็บดีๆอะไรประมาณนี้เนี่ยคือตัดแต่งกิ่งทิ้งนะฮะท่านผู้ชมตัดทิ้งเลยแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูฟอร์มของไม้นะฮะว่าฟอร์มของไม้นี่คือเราจะตัดกิ่งไหนทิ้งบ้างอะไรประมาณนี้ ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่า กิ่งเขาเป็นลักษณะที่แบบ กิ่งกระโดงขึ้นไปด้านบนนะฮะท่านผู้ชมครับกิ่งกระโดงขึ้นไปด้านบนสูงๆนู่นขึ้นไปนู่นนะฮะเราต้องการที่จะให้ไม้สูงเนาะเพราะนั้นคือกิ่งด้านล่างนี่คือเรา จะตัดแต่งกิ่งทิ้งให้หมดเลยท่านผู้ชม อย่างกิ่งเนี้ยท่านผู้ชมครับคือต้นนี้คือเขาน่าจะมีการแตกกิ่งใหม่ใช่ไหมครับท่านผู้ชมดูลักษณะนี้เนาะ ดูลักษณะนี้ที่เขาแตกเขา ดูลักษณะแล้วคือเขาแตกกิ่งขึ้นมาใหม่แล้วก็กิ่งเขาเจริญเติบโตแล้วกิ่งเดิมของเขาคือกิ่งนี้เองเสร็จแล้วเราก็คือต้องตัดนี้ทิ้งท่านผู้ชมครับตัดทิ้งไปเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะแย่งอาหารกันเพราะว่าเราต้องการกิ่งที่เขาสูงขึ้นไปนู่นนะฮะท่านผู้ชมด้านบนนู่นนะฮะ ขึ้นไปด้านบนนู่นนะฮะแต่กิ่งนี้เราก็คือต้องตัดแต่งกิ่งทิ้ง แล้วค่อยๆย่อยนะฮะย่อยลงมาก่อนเนาะ ย่อยหมายถึงว่าคือย่อยตัด ยอดตัดใบออกก่อนอะไรประมาณนี้ค่อยให้เขา ค่อยๆแบบเล็กลงเล็กลงอะไรประมาณนี้ฮะนะแล้วก็พยายามเก็บหนามที่ตัวเองตัดไปเนี่ยคือแบบออกให้หมดนะไม่งั้นเดี๋ยวตัวเองจะเดินเหยียบอะไรประมาณนี้ฮะหนามแหลมคมมากท่านผู้ชมครับระวังให้ดีนะฮะอันนี้เป็นตะขบป่าเนาะจุดที่เราจะต้องตัดก็คือตัดตรงนี้เลยท่านผู้ชมครับตรงกิ่งแยกตรงนี้นะฮะ นี่เลยใช้กรรไกรเรา ปึ๊บ หนีไม่ขาดนะครับท่านผู้ชม เราก็จะได้กิ่งไม้กิ่งเดียวเนาะลักษณะแบบนี้เลยนะฮะแต่งแผลให้ได้สวย นี่เลยเราจะได้กิ่งที่สวยนี่เลย นะครับแล้วก็ทีนี้ด้านบนเราก็คือแต่งไปด้วยนะฮะท่านผู้ชมครับแต่งให้เขาเหลือ กิ่งน้อยๆนะฮะเขาจะได้ไม่ต้องคายน้ำนะฮะท่านผู้ชมเวลาเราไปปลูกคือเขาจะได้รอดนะฮะท่านผู้ชมครับ นี่เลยเขาเรียกว่าตะขบป่านะครับ กิ่งไหนที่เขาลอยมาด้านข้างเราก็ไม่เอาพยายามแต่งกิ่งออกนะฮะท่านผู้ชมด้านข้างแบบนี้เนาะเราไม่เอาเนาะ เราให้เขากิ่ง เอาเฉพาะกิ่งที่เป็นกระโดงขึ้นไป กระโดงเหมือนว่าคือชี้ตั้ง ชี้ตั้งขึ้นไปด้านบนอะไรประมาณนี้ ลักษณะนี้แค่นี้ก็พอแล้วทีนี้ก็ หลังจากที่เราตัดแต่งกิ่งออกแบบนี้แล้วเราก็คือสามารถที่จะขุดล้อมได้เลยนะฮะท่านผู้ชมครับ หลังจากที่เราเก็บหนามเคลียร์หนามตรงนี้ออกไปแล้วเราก็คือแบบขุดล้อมได้เลยเราจะ ได้จะทำช็อตอีกทีหนึ่งให้ท่านผู้ชมได้ดูว่าคือวิธีขุดล้อมแล้วขุดยังไงอะไรประมาณนี้นะฮะท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับส่วนในตุ้มตรงนี้เราก็คือใช้ ขุยมะพร้าวนะฮะท่านผู้ชมครับขุยมะพร้าวที่เราทำการตอนกิ่งไม้มาปิดด้านหน้าของตุ้มอย่าคือพยายามอย่าให้หน้าไม้เนี่ยตรงนี้แห้งนะฮะท่านผู้ชมครับเพราะว่าพอฝนตกมาหรือเราให้น้ำมาก็คือจะให้เขามีความชุ่มชื้นนั่นเองแล้วเสร็จแล้วเขาก็คือจะแตกรากออกมาใหม่ในข้างๆด้านนี้คือเราก็คือใช้ดินที่ผสมกับมะพร้าวสับของเราซึ่งเราใช้อยู่ประจำก็คือแบบ ผสมกันเสร็จแล้วก็คือยัดลงไปข้างล่างตรงนี้เห็นไหมครับว่ายางรถมอเตอร์ไซค์ก็มีประโยชน์เนาะใช้แต่ของที่แบบโอ้โหของเก่าทั้งนั้นเลยอะไรก็ได้ที่เราหยิบมาใช้ได้เราหยิบมาใช้ได้เลยอะไรบางอย่างครับแล้วก็เราก็เอาดินเข้าไปบริเวณข้างล่างตัวนี้เพื่อที่จะล่อให้รากของเขานี่คือเจริญงอกงามคือรากของเขาแตกออกมาอะไรแบบได้มีอาหารกินอะไรเงี้ยเขาจะได้ มาโดนดินมีอาหารกินเสร็จแล้วก็เราก็ยกไปเก็บไว้ตรงไหนก็ได้ครับเพราะว่าตรงนี้เราสามารถเคลื่อนที่ได้อยู่แล้วอะไรไปตั้งไว้ในร่มนะ ด้านหน้าตรงนี้คืออย่าลืมนะครับว่า เราจะต้องหาวัตถุดิบที่แบบมามี ป้องกันความชื้นคือแบบอย่างเงี้ยคือขุยมะพร้าวสับเอยแล้วก็ขุยมะพร้าวเอยอะไรแบบมาปิดด้านหน้าตุ้มอย่าให้แห้งนะฮะท่านผู้ชมก็คอยรดน้ำดูแลน้ำด้วยเสร็จแล้วก็หลังจากนี้คือถ้าหากว่ามีน้ำยาเร่งรากเราก็คือสามารถที่จะนำน้ำยาเร่งรากนี่คือไปผสมแล้วก็มาลดรากก็ได้ครับผมหรือไม่ก็ เราจะทิ้งไว้แบบนี้ประมาณสัก1 เดือนเนาะประมาณสัก1 เดือนแล้วก็เราก็1 เดือนเราก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าเขาแตก ตามาใหม่แตกยอดมาใหม่บริเวณด้านบนอะไรเราก็จะรู้ได้ว่าคืออ๋อเขาสามารถที่จะ คือแบบมีรากแล้วอะไรทำให้เรารู้ว่าคือมีรากแล้วนะครับอย่าไปนู่นนะฮะท่านผู้ชมถ้าเขาแตกยอดขึ้นไป ด้านบนถ้าเขาแตกยอดใหม่อะไรเราก็จะได้รู้ว่าอ๋อระบบรากเขาเดินดีแล้วแล้วก็เราสามารถที่จะย้ายเขาไปลงปลูกลงในดินได้เลยตำแหน่งที่เราต้องการอะไรแบบนี้ฮะท่านผู้ชมคือแบบวิธีทำตุ้มขุดล้อมก็คือทำง่ายๆแบบนี้เลยไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายนะฮะท่านผู้ชมก็วัสดุอะไรก็ได้หรือไม่ถ้าเราไม่มีแบบนี้นะถ้าเรามีเข่งหรือมีอะไรนะมีกระถางพลาสติกอะไรก็คือใส่ได้เนาะแต่ว่าเราคือใช้ด้วยวิธีง่ายๆแบบนี้แหละนะฮะท่านผู้ชมครับคือ เราจะได้ไม่ต้องยุ่งยากคือไม่ต้องเปลืองทุนเนาะคือเป็นการลดต้นทุนด้วยและนี่ก็คือ วิธีการขุดล้อมต้นไม้แล้วก็วิธีการนำต้นไม้ที่เราขุดล้อมมาแล้วไปทำการอนุบาลในเนี้ยก็ขอบคุณเพื่อนๆคุณผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามรับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องแจ๊คบ้านไร่ไชยคำด้วยนะครับท่านผู้ชมมีลิงก์ดีๆจะฝากไว้เพื่อนๆท่านผู้ชมอยู่ใต้คลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆท่านผู้ชมติดตามรับชมด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ